ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมได้มาแนะนำอุปกรณ์อีกอย่างนะครับสำหรับเฮ็ดปั้นจั่นมือนะครับผ่าไม้นะครับ รุ่น TL1 นะครับ วัสดุอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ แกนนะครับ แกนเลื่อนนะครับสำหรับรองรับแกนกลางนะครับ เวลาเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับตัวกระแทกนะครับ ตัวตำนะครับ ตัวตอกนะครับ ว่าวิธีการเฮ็ดแบบใดแล้วก็เอาเหล็กชนิดใดมาเฮ็ดนะครับ ผมก็ได้มาชี้แจงบางทีเพื่อนๆหรือ FC ซื้อไปก็ได้สิได้รู้นะครับ ว่าใส่เหล็กขนาดใดหรือว่าเพื่อนๆสิเฮ็ดทำไว้ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าบ่อยากสร้างเองนะครับ เหล็กที่ว่าเอามาเป็นตัวตอกนะครับ เพื่อนๆก็คงสินึกภาพออกนะครับ เพราะว่าผมรีวิวการทำงานของไปหลายหลายรอบแล้วนะครับ นะครับ คือตัวตอกครับ อันนี้คือตัวตอก ผมใส่เหล็กหนานะครับนี่8 ถึง 9 มิลหุ่นละครับนี่นะครับ แข็งนะครับเหล็ก ตัวนี้รองรับตัวตอกนะครับบ่แม่นรองรับครับตัวตอกลงนะครับ ตัวตอกใบมีดลงนะครับ ความกว้างก็ประมาณ9 เซนครึ่งนะครับนี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสิเฮ็ดนำนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็8หรือ9มิลนะครับนี่ผมวัดให้เบิ่งนะครับนี่นะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเจาะตัวนี้นะครับ เจาะตัวนี้เปี้ยเลยนะครับ ขนาด1นิ้วนะครับ เพราะว่าเราจะได้ใส่ท่อนะครับท่อแกนนะครับ ยัดลงไปในนี้นะครับ สวมลงไปในนี้นะครับ เอามาต่อกันบ่ได้นะครับ ต่อข้างบนบ่ได้นะครับบ่อยู่อีกคือเก่านะครับ นะครับนี่ เจาะแล้วก็ฝังนะครับ ฝังท่อเข้าไปทะลุนะครับ ทะลุส่วนนี้นะครับ ผมก็บ่ได้ทันได้เจาะให้เบิ่งทะลุแล้วก็ฝังท่อเข้าไปนะครับ อย่าเจาะแล้วก็เอามาต่อกันบ่ได้นะครับท่อต้องฝังนะครับ ฝังเข้าไป ฝังเข้าไปเลยนะครับ วิธีการที่ให้มันแข็งแรงนะครับ เพราะว่าแรงกระแทกไปเดี๋ยวก็หักแล้วก็บินอีกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พอฝังเสร็จแล้วก็เชื่อมนะครับ เชื่อมรอยเชื่อมตัวนี้นะครับ เชื่อมแล้วก็เจียให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็นึกภาพไปเรื่อยๆตามออกนะครับ แล้วก็เชื่อมตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับเฮ็ดนะครับ ฝังแล้วก็เชื่อม มื้อนี้ผมก็บ่ได้เอาเหล็กอีก เป็นโตเหล็กสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อนๆ สังเกตเบิ่งเวลาผมรีวิว มันสิมีโตสามเหลี่ยมมาค้ำอีกนะครับ เป็นฉากนะครับ ฉากเนื้อเชื่อม ฉากค้ำตัวนี้นะครับ ถ้าบ่ค้ำนี่ก็ผมก็ย้านบ่แข็งแรงนะครับ เพราะว่าสองข้างนี้มันก็มีเพลาแล้วนะครับ เพลาสองข้างแม่นบ่ ที่ว่าโค้งดัดงอตามภาพนะครับ ค้ำตัวนี้ไว้ แล้วก็ผมก็เสริมไปอีกนะครับ เสริมตัวฉากนี้ เหล็กฉากคล้ายๆ กับ เวลาเฮาเฮ็ด สังเกตเบิ่ง เฮาไปเบิ่งเสาไฟแรงสูง พวกสปอตไลท์ใหญ่ๆ นำสวนสาธารณะนะครับ ผมไปจำรูปแบบมานะครับ ผมใส่ลักษณะนั้นแหละครับ เชื่อมเป็นเหล็กฉากตั้งขึ้นมานะครับ ตั้งขึ้นมาเชื่อมแล้วก็สองข้างนะครับ เพื่อความแข็งแรง เพราะว่ากันโยกกันกระแทกนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ผมเชื่อมสองข้างให้เลยนะครับ เพื่อความแข็งแรง คล้ายๆ ว่าถาวรไปเลยนะครับ อันนี้ความแข็งแรงนี่ ผมก็ตอกให้เบิ่งแล้วสุดยอดนะครับ ฝังลงไปนะครับนี่นะครับ อันนี้คือท่อนะครับนี่ ผมใส่ขนาด 1 นิ้วนะครับ เลือกเอาอย่างหนานะครับ อย่างหนาที่สุดเลยนะครับ ก็ทางโรงงานเหล็กเขาจัดมาให้นะครับ ผมก็เอาอย่างหนานะครับ บอกเขาว่าอย่างหนานะครับ 1 นิ้วนะครับ ใส่ 1 นิ้วแล้วเขาก็ใส่เหล็กเพลาขาวขนาด 6 หุนเข้าไปพอดีนะครับ บางทีเพื่อนๆ ก็เบิ่งตัวเลขดีๆ เพราะว่าเวลาเราไปร้านเหล็ก เราสั่งของมันก็เอาไปทดลอง เอาไปลองหลายรอบ สามรอบ บางทีหลวมแน่อิหยังแน่นะครับ ผมก็เลยมาบอกตัวเลขไว้เลยว่า ไปหาเหล็กท่อนี่ 1 นิ้วนะครับ อย่างหนา แล้วก็เหล็ก 6 หุนนะครับ เหล็กเพลาตันนะครับ ลองใส่เบิ่งนะครับ อันใดที่ว่ามันคับพอดีนะครับ อย่าให้มันหลวมเกินหรือว่าคับโพดจั่งซี้ ก็ให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้สะดวกนะครับ มันก็สิพอดีนะครับ ให้แบบนั้นนะครับ แล้วก็ฝังตัวนี้นั่นแหละครับ ฝังเข้าไปนะครับ ตามที่ว่าผมเว้าให้ฟังให้เบิ่งนั่นแหละครับ พูดให้เบิ่ง พูดให้ฟังนะครับ นะ นี่เป็นการมาบอกวิธีการทำนะครับ แล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับเหล็กที่ว่าเอามาเฮ็ดนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจสิเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แน่นะครับ เพราะว่าสิได้เฮ็ดเป็น หรือว่าถ้าบ่เฮ็ดก็ซื้อผมก็ได้นะครับ เพราะว่าผมได้แจ้งราคาไปแล้วนะครับ ในคลิปนะครับ วิธีการเฮ็ดแบบใดแบบใด ผมก็สิมาสอนไปเรื่อยๆ อันนี้คือสอนการโตต่ำนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ